Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE เปิดตัวแล้ว มาพร้อมสีใหม่ทั้ง สี่ สี พรีเมียมสุดๆ และนี่คือสี Navy ครับ สวยไหม สวยเนาะ นี่สี Icy Blue ครับ สัมผัสแล้วรู้สึกถึงความ Icy เลยนะเนี่ย และนี่ก็สี White ครับ ขาวละมุนมาก สี Jet Black หล่อเข้มดุดันสุดๆ และยังมาพร้อมชิปตัวแรง Exynos สองพันสี่ ขนาด สี่ นาโนเมตร และแน่นอนต้องมี Galaxy เอ ไอ ที่จะได้สัมผัส feeling ของ flagship ในราคาเบาๆ กับหน้าจอ Dynamic AMOLED Full เอช ดี Plus สิบหก ล้านสี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครอบด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ขอบ Frame Armor อลูมิเนียม และกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด เรื่องความทนทานหายห่วงไปเลย กับแบตเตอรี่ที่เพิ่มมาเป็น สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์และน้ำหนักที่เบาลงเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE มาพร้อมกับกล้องหน้า สิบสอง ล้านแล้วนะ ถ่ายได้คมชัดทุกระยะเลย เซลฟี่ได้เพลินเลยนะ และกล้องหลัง สาม ตัวคือ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto คูณ สาม แปด ล้านพิกเซล สเปคเจ๋งขนาดนี้ งั้นเรามาลองของกันหน่อย และนี่คือรูปที่ได้จากกล้องหน้าครับ และนี่คือรูปที่ได้จากกล้องหลังของแต่ละเลนส์ครับ โปรแรง โปรดี ลดเยอะ ตอนนี้อยู่ที่ตะกร้าแล้วนะครับ